ครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 4 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เหมือนเดิมนะครับ ก็คือในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันนะครับ ในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราเรียนเรื่องของนะครับการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นไปนะครับ ก็คือการเดินนะครับ การลุกขึ้นนะครับ หรือว่าการที่เราทำกิจวัตรประจำวันอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยกของอะไรนะครับ หรือการลุกขึ้นนะครับ ก็เป็นการเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้เราจะมาเรียนนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานกันนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานนะครับ ประกอบไปด้วย 3 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับ ก็คือเราการเป็นการเคลื่อนไหวบริเวณลำตัวซะส่วนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยกแขนขวาขึ้นนะครับ ยกแขนซ้ายขึ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นการหมุนตัวไปทางซ้ายนะครับ หมุนตัวไปทางขวานะครับ ก็คือเราอยู่กับที่นะครับ โดยที่ไม่ขยับไปไหนนะครับ แต่ว่าเรายังมีการเคลื่อนที่ในส่วนอื่น ๆอยู่นะครับ ก็เป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับสองนะครับการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับ คราวนี้นะครับอาจจะเป็นนะครับเช่นนะครับ ครูเป็นการเดินนะครับ เดินนะครับ เดินไปหน้าเดินถอยหลังนะครับ เดินไปทางซ้าย เดินไปทางขวานะครับ หรือจะเป็นการวิ่งนะครับ หรือจะเป็นการกระโดดนะครับ อะไรที่ว่าทำแล้วเคลื่อนที่นะครับ ก็เป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับ และสำหรับสุดท้ายนะครับ การเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์นะครับ การเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์นะครับ ก็จะต้องมีอุปกรณ์นะครับ มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เช่นนะครับ ครูนะครับดอกบอลนะครับ หรือว่าครูเลี้ยงบอลไปนะครับ อะไรที่มีอุปกรณ์นะครับ มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์นะครับ และจะมีอีกอย่างนึงครับนักเรียนก็คือการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานครับ ในเมื่อกี้ครูบอกว่ามี 3 อย่างใช่ไหมครับ การเคลื่อนไหวแบบผสมผสานเนี่ยอย่างสุดท้ายที่ครูบอกก็คือต้องมีนะครับ3อย่างนี้หรือ 2 อย่างนี้มารวมกันนะครับ จะเกิดขึ้นนะครับในการทำระยะนานๆนะครับ เช่น ครูเล่นฟุตบอลนะครับ ครูก็มีการเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์นะครับ การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่หรืออยู่กับที่นะครับ แล้วก็มาผสมกันนะครับ เลยกลายเป็นการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนะครับ ครับวันนี้ครูก็มีงานให้นักเรียน 1 ชิ้นเช่นเคยนะครับ ก็คือให้นักเรียนนะครับถ่ายวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ และการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่มาคนละหนึ่งท่านะครับ แล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ